好了好了，Shifen 风景区区สวัสดีค่ะ ทุกคนเจอกันกับแอนเช่นเคยนะคะ ที่ช่องแอนนาพาเลาะไต้หวันนะคะ วันนี้ อากาศแบบ ร้อนนิดหน่อยนะคะ ทุกคนวันนี้
ไปเที่ยวบ่ ไปเที่ยวบ่
ไปเที่ยวบ่สวัสดีทุกคนก่อนเราก็
สวัสดีครับบ่
สวัสดีค่ะนะคะ
สวัส
อ่า
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ด้วย วันนี้นะคะ แอนจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตก น้ำตก Shifen ใช่ไหมเรากง
对，Shifen 瀑布。
Shifen ผู้ผู้นะคะ หรือว่าบ้านเราก็จะเรียกน้ำตก Shifen นะคะ ทุกคน แอนมาไต้หวันสิบปีแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่เคยมาสักที วันนี้อาเฉียนก็เลย จัดให้นะคะ พามาที่น้ำตก Shifen เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะคะ ทุกคน เห็นเขาบอกว่ามันสวยมากค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ ตรงนี้คือทางเข้านะคะ ทุกคน ทางเข้าก็จะมีอาคารนะคะ ข้างในน่าจะแบบเป็นขายของนะคะ แล้วก็ร้านอาหาร ก่อนจะไปถึงน้ำตกนะคะ ทุกคนเราก็ต้องข้ามสะพานนี้ก่อนค่ะ ทุกคนสะพานนี้สวยมาก เราต้องข้ามสะพานนี้ก่อนนะคะ อุ้ยสะพาน สะพานหรือว่าเฉียวนะคะ มันโยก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  โอ้ยอากาศดีมากลมแรงมากอุ้ย รู้สึกว่าสะพานจะโยกด้วยนะคะ ทุกคน อ๋อนักท่องเที่ยววันนี้ขนาดวันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์คนก็ยังเยอะมาก ส่วนมากเราก็มีแต่แบบว่า อากงอาม่านะคะ <laughs> แต่
那你跟妈妈一起拿，
และก่อนที่เราจะไปเที่ยวน้ำตก แอนจะพาทุกคนมารู้จักน้ำตก Shifen ก่อนนะคะ น้ำตก Shifen เนี่ยเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของไต้หวันค่ะ และเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติยอดนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยค่ะทุกคน ซึ่งน้ำตกแห่งนี้นะคะ จะตั้งอยู่ในย่านผิงซีเมืองนิวไทเปค่ะ จุดท่องเที่ยวยอดฮิตของเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ผิงซี อยู่ระหว่างสถานี Shifen และสถานีต้าหัวค่ะ ไม่รู้ว่าต้องเดินนานแค่ไหนนะคะทุกคนถึงจะถึง โอ้วันนี้คนเยอะเยอะมาก และก่อนที่เราจะไปถึงตัวน้ำตก Shifen เราก็ต้องเดินทางข้ามสะพานสองสะพานด้วยกันค่ะ
นู่นนู่น
ซึ่งแต่ละสะพานก็มีความงดงามของทัศนียภาพที่แตกต่างกันไปค่ะทุกคน
没有鱼呢哈。
有啦，你
味道是什么鱼？有看到吗？ No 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 no。มีปลาด้วยนะคะทุกคนปลาตัวใหญ่มากเลยข้างล่างวันนี้ตื่นเต้นมากนะคะเป็นครั้งแรกนะคะที่จะไปดูน้ำตกค่ะ
老大不是给三千块吗？可以用这个买。
เออ อ๋อ
如果买东西可以用。
你告诉人，你告诉人家一样这个是什么东西啊？
这个
เออ
这个以前人家挖煤啊，
ว่า没
煤你们在烧木头，用木头那个，这个是在地下里面他挖出来的，然后用这个车子载啊。
อ๋อ
这个是可以可以烧，好像煮饭啊，烧东西，
อ๋อ 我知道了我知道了这个
嗯。这个是铜。
ทองอันนี้เขาอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เหล็กนะคะแต่มันคือโย
铜铃，铜，
ทองแดง
嗯，铜铃。
有ทองแดงให้有什么有ทองแดง一个可以啊
对啊，铜啊。
อ๋ออันนี้คือทองแดงนะคะทุกคนว้าว为什么它绑红色这样子啊
拜拜啊。
อ๋อไปป้าย哦很多呢树下样是是红色呢老公
嗯，嗯，对。
这里有马很多哈，为什么会有马很多的？还有มังกรมังกรก็มีนะคะทุกคนมีม้ามีมังกรด้วยค่ะ
长长长，泰泰国四面佛，
โอ้ อ๋อมีช้างด้วย
泰国四面佛。
อ๋อไปไปชี้ขั้นชี้ขั้นด้านหน้านะคะทุกคนเดี๋ยวแอนจะพาไปดูด้านหน้าค่ะด้านหน้าจะมีพระพรหมสีหน้าด้วยนะคะทุกคนคนไต้หวันก็นิยมพระพรหมสีหน้าของบ้านเราด้วยนะคะ
泰国的大象，泰国的长，
ช้างไทย
嗯，长泰，
เออ ช้างไทย
嗯，长泰，
对，
泰国大象。
嗯，泰国大象。เนี่ยค่ะทุกคนมี
这个就是写你想要呃，希望什么，身体健康啊，还是什么？你写好棒。
这个是小鸟吧？
对，小小鸡吧还是小鸟？我也不知道。这个是小鸟。
这个好像妈妈给我们的，
啊，妈妈给你那个对。
这个好像妈妈给我们。我们买十块、二十块的。
可是你像我们去冰场，冰场那边一只十块而已，你还记得吗？
对呀、啊。
冰场是这个是冰场工厂那个做的。
有人丢垃圾给他。
对不对？他又不是没在赚钱的人。然后你看我姐都已经在上班了，我姐。
走吧，哥哥。ตรงนี้เป็นส่วนของร้านขายของนะคะ ทุกคน จะมีพวกร้านมีร้านขายโคมไฟด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำร้านขายอาหารค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน จะสร้างชีพมาไม่ใช่สมอเขาบอกว่าให้เดินขึ้น โอ้ย
你没有看到他画黄色。
อ๋อ กว่าจะขึ้นไปดูได้นี่ เส้นทางก็ถือว่าไกลอยู่นะคะทุกคน 好像有电梯。
那个是这边可以坐上来了，
嗯
这边看。
嗯，ถึงแล้วค่ะทุกคนถึงแล้วถึงแล้ว
左边呢？
ถึงแล้วถึงแล้วค่ะถึงแล้วว้าวถึงแล้วค่ะถึงแล้วไปดูเลยค่ะดูเลยโอ้โหนี่ค่ะทุกคน
水水吧，再过来一点，再过来一点，
ว้า ว
来来来来，呃，
ว้า ว
对吧？那那吧，
Shifen瀑布对不对老公？
对，十十分瀑布，
Shifen 瀑布น้ำตกซือเฟินค่ะทุกคนอยู่ไต้หวันอยู่ที่เขตใจใจหนาใจหนาเป็นใจหนาดิ
十分鸟啊，这边
ใจซือเฟินเหลียว
在新北，新北市。
อยู่ที่ซือเฟินเหลียวนะคะหรือว่าแล้วก็อยู่ในเขตของอ่าซินเปซื่อนะคะทุกคนโอ้สวยมากถ้าใครมาเที่ยวไต้หวันเนี่ยต้องมาเลยนะคะทุกคนต้องมาดูให้ได้แล้วค่ะถึงแม้น้ำตกซือเฟินจะมีขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะด้วยความสูงเพียง ยี่สิบ เมตรนะคะแต่ความกว้างถึง สี่สิบ เมตรก็สร้างความประทับใจให้แก่ผู้ชมได้ไม่น้อยเลยค่ะทั้งยังมีความงดงามไม่แพ้น้ำตกอื่นๆนะคะจนได้รับการขนานนามว่าไนแองการ่าแห่งไต้หวันเลยจ้าตรงนี้ลมเย็นมากค่ะเราคงเย็นดีบ่เย็นบ่
เย็นเย็นเย็น
เย็น好凉啊
เย็น เย็น
真的เย็นซูซ่าเหรอ
เออเออ
เย็นซูซ่าวันนี้คนก็เยอะมากเลยนะคะขนาดเนี่ยเป็นวันจันทร์นะคะทุกคนเป็นวันจันทร์คนก็ยังเยอะอยู่เลยค่ะอันนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้นี่โอ้โหลมเย็นเย็นมากร้านนี้ขายโคมนะคะทุกคนโคมน่ารักมากค่ะโอ้ยมีภาษาไทยด้วยนะคะทุกคนมั่งมีสีมั่งมีสีสุขค่ะทุกคนภาษาไทยด้วยค่ะ
哦，人太多了，不好拍。